สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ มา ต่อภาคครกที่สอง ในชีวิตใน เอฟ ซี ของการตำบักหุ่ง มา นี่เรามีน้ำปลาร้าเราแล้วนะ พริกกระเทียม ให้มันแหลก ลืมใส่ไม่ได้คือบักถั่วนะ บุ๊บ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  อืม เอาละ มาตำบักหุ่ง รอบบ่ายกันเลยสิมา สูตรของผมเองครับ อืม ข้าวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าตำบักหุ่งพี่นัทใส่อะไรบ้างเด้อครับ อืม แม่ชอบกินมะเขือเปราะแล้วก็ใส่มะเขือเปราะลงไปนะ นี่ ปาดลงไปมะเขือเทศปาดลงไป นี่ แม่เผ็ดไม่เผ็ด บอแม่บอกว่าบอนะซีเด้อวันนี้เราจะ พิเศษหน่อยคือเราจะตำทะเล นะ ตำทะเลสูตรของผมเองครับ นี่ ใส่ไปเลย หมดแล้วต้มใหม่น้ำปลาร้า อืม ขลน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 
หลอกอะไร
คาโลคาแลคาโลคาแล
โลเรีย
อืม บีบมะนาวลงไปคาโลคาแล แม่ไข่เจียวใส่จานไปด้วยแม่อุ่นเลย อะอุ่นอะไร อืม คาโลคาแลคาโลคาแล นี่ ใส่ลงไปคาโลคาแล อืม อืม
มีจานยัง
ยังเนี่ย นี่ไม่ต้องเอาเยอะ คาโลคาแลคาโลคาแล อืม นี่ ขอ ขอรับรอง ว่าเด็ดยิ่งกว่าวันนั้นขออนุญาตชิม
มันจะซื้อกินทำไมอย่างเงี้ย
โอ้ย ฮะ
ไม่ต้องไปซื้อกินทำไมอย่างเงี้ยเอา
อืมหือ ครับ ให้แม่ชิมมั้ย
เอาเอา
อืม
เอาได้
อืมต้มตำ ทะเลเรา อืมคาโลคาแล นี่ อืม แล้วจะบอกว่า เขาบอกว่าเด็ดมาก <laughs> แล้วลืมใส่ผักชีฝรั่งว่าเป็นหยังเรากินเอง มาเด็ดเอาก็ได้ อ่ะแม่ ชิม เร็วๆลองหน่อยนะ
บอบอ
เปรี้ยวยัง
แล้วอะ
แซ่บยัง
แล้ว
โอเคเปรี้ยวแล้วแซ่บแล้วไป กินข้าวกันเด้อ เดี๋ยว ลืมไม่ได้นะ เอฟ ซี ฮะ ไข่หนูไง ใส่ถ้วยน้อยๆก็พอ อืม เฮ้ อ่ะ เสร็จ กินกับเส้นเล็กได้ได้สิเดี๋ยวตำเองกินเองเอาไปใส่กันหมด อืม ไข่ดอนนั่งรอแล้ว ชิมนี่ เป็นยังไงช้อนมีบ่ แซ่บไหมแม่
โอเคหั่นนี่กินได้ด้วยเลยไม่หั่นไปปล่อย
ตำกินเอง ถ้าขายลูกค้าก็จะหั่นฝอยๆนี่ อืม อืม นี่ของเนี่ย อืม อืมเรียนแบบ ใช่ปะ อืมอืม ว่ะ ข้าวเที่ยงข้าวเช้า กินแค่นี้นะพี่ ครั้งที่สองของการตำส้มตำของหนูเป็นไงแม่ แซ่บปะ
ไม่เผ็ดหน่อย
อืมก็วันนั้นมันเผ็ดเด้ อันนี้ไม่เผ็ด ก็ต้องไปซื้อเขากินแล้วเห็นไหม
อืม
อืม
มันต้องทิ้งด้วยทำนิดๆพอ อืม น้ำเนี่ยอร่อย นะผัก
อืม กินข้าวก่อนเด้อนะจะสวัสดีจ้า
ไปใส่ปุ๋ยฝั่งนู้นไว้เยอะแล้วหน้าบ้าน